เปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทย BYD Atto 3 ใหม่ถูกลงอีก 200,000 งานนี้ตลาด EV ในไทยเดือดหนัก เมื่อช่วงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2024 ที่ผ่านมา Rewe Automotive ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า BYD ในประเทศไทย ได้เผยโฉม BYD Atto 3 รุ่นปี 2024 ใหม่ เพิ่ม 2 รุ่นย่อย ได้แก่ New BYD Atto 3 รุ่น Dynamic และ New BYD Atto 3 Premium ด้วยราคาใหม่สุดเร้าใจสาย EV กับราคาเริ่มต้นเพียง 899,900 บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าหากเทียบกับรุ่น Standard Range ในปี 2023 ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้น มีราคาอยู่ที่ 199,900 บาท กลายเป็นว่าปัจจุบันเป็นการปรับลดราคาลงถึง 200,000 บาทเลยทีเดียว สำหรับการเปลี่ยนแปลงของ BYD Atto 3 รุ่นปี 2024 นั้น มีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ที่รองรับการใช้งานได้ดีขึ้น ได้แก่ระบบสตาร์ทรถอัจฉริยะ ระบบปิดไฟ Daytime Running Light เมื่อใส่เกียร์ P และแอปพลิเคชันสำหรับโชว์พลังเสียงอย่างแอปคาราโอเกะ ภายนอกของรถนั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ตำแหน่งเสา4 pillar โดยเป็นการเปลี่ยนจากวัสดุสีเงินเป็นสีดำ โลโก้ท้ายรถเปลี่ยนจากตัวอักษร Build Your Dream เป็นโลโก้ BYD ยางติดรถนั้นเปลี่ยนเป็นยี่ห้อ Continental ส่วนภายในนั้นมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 15.6 นิ้ว จากเดิมที่มีขนาด 12.8 นิ้ว เพิ่มสีภายในห้องโดยสารใหม่อย่างสี Dark Blue เพิ่มฟังก์ชันปิดไฟ Daytime Running Light เมื่อเข้าเกียร์ตำแหน่ง P และแอปพลิเคชันคาราโอเกะให้คุณโชว์พลังเสียงกับเพื่อนๆบนรถได้ ส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้นทั้งรุ่น Dynamic และ Premium แบตเตอรี่ของรถถูกปรับเป็น 50.25 กิโลวัตต์ชั่วโมง จากเดิมที่มีความจุ 49.92 กิโลวัตต์ชั่วโมง เดินทางได้ไกลสูงสุด 410 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขนาด 201 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ทำได้ใน 7.9 วินาที มีระบบ V2L สำหรับการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอก ส่วนการรีชาร์จพลังงานนั้น ตัวรถรองรับการชาร์จไฟ DC จากสถานีชาร์จความเร็วสูง ที่กำลังไฟสูงสุด 70 กิโลวัตต์ โดยปัจจุบันนั้นจะมีการเริ่มทำตลาด 2 รุ่นย่อย ก็คือ BYD Atto 3 รุ่น Dynamic ราคา 899,900 บาท และ Atto 3 รุ่น Premium ราคา 949,900 บาท โดยตัวรถจะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าชาวไทย หลังเดือนพฤษภาคมปี 2024 เป็นต้นไป ส่วนรุ่นเพิ่มระยะทางหรือ Extended Range นั้นจะเข้ามาเสริมทัพภายหลัง และด้วยการปรับลดราคาในครั้งนี้ของ BYD Atto 3 นั้น เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะสร้างความยากลำบากให้กับคู่แข่งที่กำลังจะเปิดตัว ไม่ว่าจะเป็น Neta X รวมไปถึง Honda EN1 ซึ่งงานนี้หลายค่ายอาจจะต้องกลับไปกดเครื่องคิดเลขหาราคากันใหม่ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง กับราคาใหม่ของ BYD Atto 3 ที่ลดลงกว่า 200,000 บาท ช่วยให้ตัวรถนั้นมีความน่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ